ช่วงหลังเลิกงานเป็นช่วงเวลาของเราเองเนาะ เป็นช่วงเวลาแห่งการมีความสุข ก็หลังจากที่ตัดหญ้าเสร็จแล้วก็มืดนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ยังอยากอยู่กับพืชของเรา ยังอยากอยู่กับงานส่วนตัวที่เป็นงานสวนเนาะ เพราะว่าเราทำงานทั้งวันก็เหนื่อยก็เครียดอยู่แล้วเนาะ ก็เลยค่อนข้างที่อยากผ่อนคลาย วันนี้ก็มาเตรียมดินปลูก เตรียมดินปลูกไว้นะคะ เพราะว่าทุกๆวันที่หลังจากเลิกงานมาแล้วก็มาปลูกต้นไม้ลงกระถางบ้าง แล้วก็ปลูกลงดินบ้าง อย่างวันนี้ก็มี นี่เลยค่ะทุกคน เอาถาดไข่ที่เป็นถาดกระดาษเนาะ ก็เอาดินปลูกลงไป แล้วก็หว่านเมล็ด ไม่ใช่หว่าน หยอดเนาะ หยอดเมล็ดของเม็ดแมงลักลงไปเนาะ ถาดนี้เม็ดแมงลัก แล้วก็ ส่วนถาดนี้ก็มีเม็ดถั่วพู แล้วก็เม็ดชมจันทร์ แล้วก็มีเม็ดอะไรที่เป็นของฝากจากคนแก่นะคะ พอดีคุณยายท่านนำมาให้ จำชื่อไม่ได้เนาะ ก็หยอดเมล็ดลงไปแล้ว แล้วก็มีอีกถาดหนึ่งที่ลงผักชีไว้เนาะ นี่ก็เป็นงานอดิเรกก็ได้เนาะ เพราะว่าหลังเลิกงานกลับมาบ้านก็ตัดหญ้าไปได้แปลงหนึ่ง แล้วก็มาเตรียมดิน <laughs> มาเตรียมดินเพื่อที่จะได้เอาไว้ปลูกต้นไม้เรื่อยๆ ในทุกๆวันเนาะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะต้องนำผักแคลเนาะ ผักเคล ผักเคลนะคะ ไม่ใช่ผักแคล ผักเคลลงกระถาง สั่งผักเคลมาหกต้น เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินผักด้วยนะคะ ยายเล่าเรื่องชอบกินผักเนาะ ก็ผักเคลก็เป็นผักราชินีของผัก เป็นผักที่มีประโยชน์นะคะ สั่งมาแล้วก็ยังไม่ได้ลงดิน พักเขาไว้ประมาณ 3-4 วันแล้วล่ะ วันนี้ นี่ค่ะ ผักเคลสั่งมา ก็ถามว่าตอนที่มาสวยไหมก็สวยนะคะ พอตั้งไว้ที่นี่ค่อนข้างที่จะ อาจจะด้วยอากาศหรือว่าด้วยอะไรก็ไม่รู้นะคะเขาก็มีอาการเหี่ยวนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า ต้นไม้เนาะ มาเจอสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป เขาอาจจะเคยอยู่ในโรงเรือนที่ ค่อนข้างที่จะ ดูแลดีเนาะ ก็จะงามๆก็จะไม่นี่หน่อย แต่พอมาเจอแดดบ้านเราเนาะ แดดแถวอีสานนี่แรงมากๆเลยนะคะ ก็เป็นไปได้ที่เขาจะมีอาการเหี่ยว เราก็จะมาเปลี่ยนจากถุงมาเป็นกระถางก่อนนะคะ ตอนแรกว่าจะเอาลงดิน ไม่กล้าเอาลงดิน เพราะว่าถ้าเอาลงดินกลัว ฤดูนี้เป็นฤดูฝนเนาะ หอยก็จะเยอะ แล้วก็ ฝนตกบ่อยๆ <laughs> พอฝนตกบ่อยๆแล้วก็กลัวว่า น้ำฝนจะทำให้เขา ฝนตกบ่อยๆเนาะ เราก็กลัวว่าถ้าเราเอาลงดิน เดี๋ยวเขาจะ สำลักน้ำฝนก่อนเนาะก็เลย ยังไม่เอาลงดินเอาลงกระถางก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าเอาใส่กระถางเราก็สามารถที่จะ จำกัดน้ำได้เนาะ แล้วก็ เราจะตั้งไว้ในร่มก่อนจะยังไม่เอาไป ให้เขาเจอฝนซะทีเดียวนะคะทุกคนก็ ง่ายๆค่ะโอ้โหแข็งแรงมาก ระบบรากเนาะขาว เต็มถุงเลยนะคะแต่ว่า มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะคะอาจจะด้วยเขาชื้นมากเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าเป็นแบบนี้เลย โอ้โห เป็นไปได้ว่าเขาชื้นเกินไป พอแล้วลูกพอแล้ว ผักเคลถือว่าเป็นราชินีแห่งผักเลยก็ได้ ก็เป็นผักที่ มีประโยชน์เนาะ มีสารอาหารเยอะนะคะก็เลย สั่งมาเพื่อมาปลูกแล้วก็ เป็นผักตระกูลกะหล่ำหรือเปล่านะคะพอดูแล้วน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ ก็ เราเป็นคนที่ชอบกินผักสดเนาะ แล้วก็เราจะนำมาปั่น เป็นผักปั่น มาลุ้นกันค่ะทุกคนว่าเขาจะรอดกับเราไหม ช่วงนี้เราก็จะไม่ให้น้ำเขาเนาะเพราะว่าดูแล้วขุยมะพร้าวที่เป็นวัสดุปลูกค่อนข้างที่จะอุ้มน้ำเยอะมากเลยนะคะแต่รากเขาแข็งแรงมากรากสีขาว ลองดูนะคะลองดูว่า เขามาอยู่กับเราเขาจะรอดหรือเปล่านะคะก็มาลุ้นกัน ตอนนี้ก็คือจะงดน้ำเขาก่อน เพราะว่าน้องคนที่เขาขายให้เขาบอกว่าพี่สามารถเอาลงดินได้เลยนะ โอ้โห รากเต็มเลย ร้านนี้คือร้านชนทิชานะคะ ชนทิชาผัก น่าจะเป็นผักออร์แกนิกหรือเปล่านะคะ เป็นร้านขายผักเคลเนาะ อยู่เชียงใหม่นะคะ ร้านอยู่เชียงใหม่ สั่งแค่2วันเองนะคะ เขาก็ผักก็มาถึงเราแล้ว เร็วมากๆนะคะ บริการเร็ว เร็วดีนะคะ ก็ โอ้โห ต้นนี้น่าสงสารมาก ขอให้รอดเถอะนะคะ เพราะรากระบบรากแข็งแรงมากนะคะ ขอให้รอด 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 เพราะว่าเราอยากได้ผักเคลมาก เราเห็นผักเคลสวยๆอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนาะ เราก็อยากได้นะคะ ยายเล่าเรื่องก็อยากได้ มาลุ้นกันนะคะทุกคนว่าเขาจะรอดไหม <laughs> มาลุ้นกัน มาลุ้นกันว่าเขาจะรอดหรือเปล่า <laughs> เนี่ยเหลือต้นนี้นะคะ สวยมาก เดี๋ยวเอากระถางอีกก่อน เราก็จะ ช่วงนี้เราก็จะงดให้น้ำเขาเลยโดยเด็ดขาด เพราะว่าเรากลัวเขาไม่รอด หูรากเต็มเลย เห็นไหมคะ รากเต็มเลย มืดๆสักหน่อยเนาะ มันเป็นช่วงเวลาหลังเลิกงานที่หลายๆคนอาจจะกำลังทานข้าวเย็นอยู่ หลายๆคนอาจจะอยู่กับครอบครัวเนาะ แต่พอดี <laughs> ยายเล่าเรื่องอยู่คนเดียวค่ะ ช่วงนี้อยู่คนเดียวก็เลยสามารถไปทำแบบนี้ได้นะคะ มีความสุขกับหลังเลิกงาน <laughs> มีความสุขกับการที่เลิกงานมาแล้วก็ดูแลความสะอาดของบ้านเนาะ ดูแลความสะอาดของบ้านก็ช่วงนี้ก็ตัดหญ้าก่อนนะคะ เพราะว่าหญ้าฤดูฝนหญ้าขึ้นเร็วๆค่ะ หญ้าขึ้นเร็วมากแล้วก็ยาวเร็วมาก ก็เลยตัดหญ้าเนาะ ตัดหญ้าเสร็จก็นึกได้ว่าคุยกับน้องคนที่เขาขายผักเคลให้เนาะ น้องเขาบอกว่าพี่เอาลงดินได้แล้วนะคะ พี่ไม่ต้องเอาไว้นะ เอาลงดินไว้เลย เราก็เลยเปลี่ยนกระถางดีกว่านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผักเคลวันนี้นะคะ แล้วเราก็มาลุ้นกันเนาะว่าผักเคลที่ได้นี้นะคะ จะรอดไหม ลุ้นว่าขอให้รอดเนาะ แล้วเราก็จะมีผักเคลสวยๆ ไว้ปั่นกินทุกๆ เช้า เขาถือว่าเป็น superfood เชียวนะคะ ผักเคลเป็นผักที่ เขาเรียกอะไรอะ สารอาหารนะคะ วิตามินและเกลือแร่เยอะมากๆ เขาว่าอย่างนั้นเนาะ ถึงขนาดต้องเรียกว่าเป็นราชินีแห่งผักทีเดียวเชียวนะคะ เพราะฉะนั้นมาลุ้นกันนะคะว่าผักเคลของยายจะรอดไหม ดูสิคะบางต้น <laughs> นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรายิ้มให้เขาทุกๆ วัน เรายิ้มให้เขาทุกๆ วัน เขาก็จะรอดเนาะ ช่วงนี้ก็คืองดน้ำก่อนนะคะ งดให้น้ำก่อน ให้เขาตั้งตัวก่อนกับดินปลูกใหม่เนาะ นี่นะคะ มาลุ้นกันนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะก็คำคมกับคำว่า อัตตาหิ อัตตโน นาโถ นะคะ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะว่าหลังเลิกงานมาก็คือตัดหญ้านะคะ ก็ช่วยเหลือตัวเองไปนะคะ ช่วยเหลือตัวเองวนไป ก็อยู่คนเดียวเนาะ ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองวนไป ขอบคุณนะคะทุกๆ คน ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณที่เราจะมาลุ้นกันนะคะ ว่าต้นผักเคลของยายจะรอดไหมนะคะ ตามดูนะคะทุกคน ตามดู ตามดู